สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนค่อยๆเดินเข้าไปสู่หัวข้อที่สำคัญที่สุดหัวข้อหนึ่งในการพัฒนาตัวเอง และมันคือสิ่งที่หลายคนมองข้ามมาตลอดชีวิต แต่จริงๆ แล้วมันคือรากฐานของทุกความสำเร็จบนโลกนี้เลยก็ว่าได้ หัวข้อวันนี้คือ เปลี่ยนสภาพแวดล้อม เท่ากับเปลี่ยนความคิด เท่ากับเปลี่ยนชีวิต หลายคนพยายามจะเปลี่ยนชีวิตด้วยการเปลี่ยนความคิด แต่ไม่เคยรู้เลยว่า ความคิดของเราเกิดจากสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ทุกวัน เพราะฉะนั้นถ้าสภาพแวดล้อมเดิมเหมือนเดิม ความคิดก็เหมือนเดิม สุดท้ายชีวิตก็เหมือนเดิม วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังแบบลงลึก มีตัวอย่าง มีภาพชัดๆ จับต้องได้เลยว่าทำไมสภาพแวดล้อมถึงสำคัญ ทำไมมันเปลี่ยนเราได้จริง แล้วเราจะเริ่มเปลี่ยนยังไง โดยไม่ต้องย้ายประเทศ ไม่ต้องลาออก ไม่ต้องมีเงินเยอะ ตอนที่ 1 ทำไมสภาพแวดล้อมถึงกำหนดชีวิตเรา ลองถามตัวเองง่ายๆ ทำไมคนที่อยู่กับนักกีฬามักอยากออกกำลังกาย ทำไมคนที่อยู่กับนักดนตรีมักอยากเล่นดนตรี ทำไมคนที่อยู่กับคนติดบ่นมักบ่นตาม ทำไมคนที่อยู่กับคนจนมองอะไรมันก็เสี่ยงไปหมด ทำไมคนที่อยู่กับคนรวยมองโอกาสไปหมดทุกที่ เหตุผลเดียวคือ เพราะสภาพแวดล้อมป้อนข้อมูลเข้าสมองเราตลอดเวลา สมองเราไม่ได้คิดเองทั้งหมด มันดู ฟัง รับ ซึมซับ ทุกสิ่งที่อยู่รอบตัว โดยเฉพาะสิ่งที่เราเห็นเป็นประจำ ให้ผมเล่าเรื่องหนึ่งง่ายๆ เรื่องจริงของวัยรุ่นหนึ่งคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลย มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อบอลอายุ 22 ปี ทั้งชีวิตไม่เคยออกกำลังกายเลย กินอะไรก็กิน นอนเช้าตื่นเที่ยง เล่นเกมเป็นหลัก พ่อแม่บังคับเท่าไหร่ก็ไม่ออกไปวิ่ง จนวันหนึ่ง เขาถูกเพื่อนชวนไปย้ายอยู่คอนโดที่มีฟิตเนส และเพื่อนทุกคนในกลุ่มออกกำลังกายเป็นประจำ ตอนอยู่คืนแรก เขาไม่ได้ออกกำลังกาย แต่เขาเห็นเพื่อนเตรียมชุดกีฬา เห็นเพื่อนชั่งน้ำหนัก เห็นเพื่อนวางแผนว่าพรุ่งนี้วิ่งกี่กิโล เห็นเพื่อนกินคลีนตอนเย็น เห็นเพื่อนอาบน้ำแล้วพักผ่อน ผ่านไปอาทิตย์เดียว บอลเริ่มวิ่งวันละ 10 นาที เพราะอะไร ไม่ใช่เพราะมีวินัยมากขึ้น แต่เพราะสภาพแวดล้อมใหม่บังคับทางความคิดให้คิดแบบคนออกกำลังกาย นี่แหละพลังของสภาพแวดล้อม ตอนที่ 2 ความคิดของเราคือผลผลิตจากสภาพแวดล้อม เรามักคิดว่า ฉันคิดเองได้ ฉันมีเหตุผล ฉันไม่ตามใคร แต่จริงๆ แล้ว สมองของเราคิดตามสิ่งที่เห็นซ้ำๆทุกวันโดยอัตโนมัติ คุณดู TikTok ที่มีแต่คลิปเศร้าๆ ความคิดคุณจะกลายเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย คุณติดตามเพจดราม่าทุกวัน ชีวิตคุณจะมีแต่เรื่องน่าหงุดหงิด คุณอยู่ในบริษัทที่ทุกคนชอบพูดว่าทำไปก็เท่านั้น อยากรวยก็ต้องรอหวย ชีวิตมันก็แค่นี้แหละ คุณจะค่อยๆคิดแบบนั้นโดยไม่รู้ตัว ตรงข้ามกัน ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มที่พูดเรื่องลงทุน อยู่กับทีมที่ตั้งเป้าหมายชีวิตจริงจัง อยู่กับคนที่เชื่อเรื่องพัฒนาตัวเอง อยู่ในสังคมที่พูดเรื่องความก้าวหน้า คุณจะค่อยๆคิดแบบคนโตขึ้นโดยธรรมชาติ ตัวอย่างง่ายๆที่เห็นชัดที่สุด อาหารที่บ้าน ถ้าตู้เย็นคุณมีแต่ของหวาน โค้ก ชานม ขนมปัง เนย คุณจะกินแบบนั้นไม่ต้องสงสัย แต่ถ้าตู้เย็นคุณมีไข่ ผัก ผลไม้ น้ำเปล่า คุณก็จะกินแบบนั้นเหมือนกัน ไม่ใช่เพราะคุณมีวินัย แต่เพราะสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดจะชนะเสมอ ชีวิตก็เหมือนกัน คนรอบข้างเท่ากับอาหารทางความคิด ตอนที่ 3 เปลี่ยนสภาพแวดล้อมเล็กๆ เท่ากับชีวิตเริ่มเปลี่ยนจริง บางคนคิดว่า อยากเปลี่ยนสภาพแวดล้อมต้องย้ายประเทศไหม ต้องลาออกจากงานเลยไหม ต้องหากลุ่มเพื่อนใหม่หมดไหม ไม่ต้องครับ เริ่มจากสภาพแวดล้อมใกล้ตัวที่สุดก่อน สิ่งที่คุณควบคุมได้100%ก่อน 1. เปลี่ยนสิ่งที่คุณเห็นทุกวัน สิ่งที่เราเห็นบ่อยที่สุดจะเปลี่ยนเรามากที่สุด ตามเพจที่ให้ความรู้การเงิน ติดตามคนที่สร้างแรงบันดาลใจ ดูคลิปที่พัฒนาเรา อ่านหนังสือวันละ 5 นาที เหมือนคุณป้อนอาหารสมองใหม่ให้ตัวเองทุกวัน 2. เปลี่ยนบทสนทนา ถ้าคุณคุยกับคนบ่นชีวิตทั้งวัน คุณก็จะกลายเป็นคนบ่น แต่ถ้าคุณคุยกับคนที่กำลังสร้างอะไรบางอย่าง คุณจะเริ่มคิดแบบคนก้าวหน้า เพิ่มกลุ่มไลน์ที่เข้า เปลี่ยนเพื่อนในเฟซที่คุณเห็นทุกวัน เปลี่ยนหัวข้อที่คุยกับเพื่อน เช่น จากดราม่า ความฝัน เป้าหมาย รายได้ 3. จัดโต๊ะทำงานใหม่ อย่าหัวเราะนะครับ แค่จัดโต๊ะใหม่ชีวิตเปลี่ยนมามากแล้ว โต๊ะรก คุณจะคิดช้า โต๊ะโล่ง คุณจะคิดชัด นี่คือศาสตร์ทางสมอง สิ่งที่รกอยู่ใกล้ตัว สมองต้องประมวลผลตลอดเวลา มันทำให้เหนื่อยโดยไม่รู้ตัว 4. เปลี่ยนเวลาและสถานที่ทำสิ่งสำคัญ อยากอ่านหนังสือแต่ทำบนเตียงหลับ อยากคิดงานแต่ทำในที่เสียงดัง หัวไม่เดิน เปลี่ยนพื้นที่หนึ่งจุด ผลลัพธ์จะเปลี่ยนมหาศาล 5. เปลี่ยนคนที่คุณใช้เวลา 80%ด้วย ไม่ต้องตัดใครออก แต่เพิ่มคนดีเข้าไป ถ้าคุณเพิ่มเพื่อนที่ชอบพัฒนาตัวเอง ทำธุรกิจ สนใจอนาคต คิดสร้างรายได้ ชีวิตคุณจะยกเลเวลขึ้นโดยอัตโนมัติ ตอนที่ 4 ตัวอย่างจริงของคนที่ชีวิตเปลี่ยน เพราะสภาพแวดล้อมเปลี่ยน เคสที่ 1 พนักงานออฟฟิศที่ไม่เคยสนใจการเงิน ทำงาน 10 ปี เงินเก็บน้อยกว่า 50,000 ใช้เงินเดือนชนเดือนมาตลอด คุยกับเพื่อนก็มีแต่เรื่องบ่นนายบ่นงานบ่นเศรษฐกิจ วันหนึ่ง เขาเริ่มเข้ากลุ่ม Facebook ที่พูดเรื่องลงทุน เริ่มฟังพอดแคสต์การเงิน เริ่มตามเพจนวัตกรรมเทคโนโลยี แค่ 3 เดือน เขาเริ่มออม เริ่มลงทุน กองทุน เริ่มวางแผนเกษียณ ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนเพราะระเบียบวินัย แต่เพราะอาหารทางความคิดใหม่ เคสที่ 2 คนที่คิดว่าตัวเองเป็นมนุษย์ติด Netflix ชีวิตคือซีรีส์ ดูทั้งคืน ตื่นสาย งานก็ไม่ไปไหน จนวันหนึ่งย้ายมาอยู่ห้องใหม่ที่ไม่มีทีวี และเพื่อนข้างห้องเป็นคนออกกำลังกายทุกเย็น ตอนนี้เขากลายเป็นคนอ่านหนังสือได้เดือนละหนึ่งเล่ม วิ่งได้อาทิตย์ละ 4 วัน ไม่ใช่เพราะเป็นคนใหม่ แต่เพราะสภาพแวดล้อมใหม่ปั้นเขาใหม่ ตอนที่ 5 วิธีเริ่มเปลี่ยนสภาพแวดล้อมแบบง่ายที่สุดใน 7 วัน ผมให้เป็นโปรแกรม 7 วัน เอาไปทำได้เลย ใครทำครบชีวิตเปลี่ยนแน่นอน Day 1 เคลียร์โต๊ะทำงานให้ว่างที่สุด ของที่ไม่จำเป็นเอาออกให้หมด Day 2 เลิกติดตามเพจหรือคนพลังลบ ลดอาหารสมองที่ทำให้จิตตก Day 3 เพิ่มเพจหรือ YouTube ที่ให้แรงบันดาลใจหรือการเงิน ป้อนอาหารดีเข้าไปแทน Day 4 เปลี่ยนที่ทำงานสำคัญเป็นที่ใหม่ คาเฟ่ บนโต๊ะใหม่หรือสวน Day 5 เดินวันละ 10 นาทีเพื่อเปิดหัว ระหว่างเดินครุ่นคิดเรื่องเป้าหมายหนึ่งเรื่อง Day 6 คุยกับเพื่อนใหม่หนึ่งคนที่คิดบวกหรือตั้งใจทำงาน Day 7 เขียนสรุปสภาพแวดล้อมใหม่ที่ให้รู้สึกดี เพื่อให้สมองจดจำรูปแบบใหม่ บทสรุปปิดท้าย สภาพแวดล้อมส่งผลต่อความคิด ความคิดส่งผลต่อการตัดสินใจ การตัดสินใจส่งผลต่อชีวิตทั้งชีวิต ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตเร็วที่สุด ไม่ใช่เริ่มจากฝืนตัวเอง แต่ให้เริ่มจากเปลี่ยนสิ่งที่อยู่รอบตัวก่อน เพราะเมื่อสภาพแวดล้อมเปลี่ยน ความคิดจะเปลี่ยนเอง และเมื่อความคิดเปลี่ยน ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วเจอกันในตอนต่อไปครับ